สวัสดีครับเพื่อนมิตรทุกท่าน วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันครบรอบ เจ็ดสิบสาม ปี แห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวันเวลาที่สำคัญนี้ ข้าพเจ้าขอ ส่งความปรารถนาดีมายังเพื่อนมิตรทุกท่านในภาคเหนือของไทย และขอแบ่งปันความภาคภูมิใจของพวกเราให้กับเพื่อนมิตรทุกท่านครับ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสาม ปี ตั้งแต่การสถาปนาสาธารณประชาชนจีนเป็นต้นมา ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประชาชนจีนได้ฟันฝ่าต่อสู้มาด้วยความวิริยะอุตสาหะ และพยายามสร้างสรรค์ประเทศจีน จากประเทศที่มีความยากไร้จนกลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจติดเป็นอันดับสองของโลก ความสำเร็จของประเทศจีนนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จของประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก เพราะว่าได้สร้างแบบอย่างที่ดีให้กับประเทศกำลังพัฒนาในโลกนี้ และส่อให้เห็นถึงหนทางการพัฒนาไปสู่ความทันสมัยแบบใหม่ของโลกของเรา ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้ พรรคคอมมิวนิสต์จีนจะจัดสัมมนาใหญ่ครั้งที่ ยี่สิบ ทั่วประเทศ และจะกำหนดเป้าหมายแนวทางที่สำคัญสำหรับการพัฒนาของประเทศจีนในอีก ห้า ปีข้างหน้า การประชุมครั้งนี้จึงถือว่าเป็นการประชุมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าเชื่อว่า จีนจะยังคงยืนหยัดในการพัฒนาอย่างเป็นสันติ ยืนหยัดในการผลักดัน การสร้างประชาคมโลกที่มีชะตาการร่วมกันสำหรับมวลมนุษยชาติ และจะยืนหยัดที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ของการพัฒนาของจีนให้กับประเทศต่างๆในโลกนี้ จะทำให้การพัฒนาของประเทศจีนนั้นเป็นโอกาสการพัฒนาของประเทศต่างๆในโลกใบนี้ จีนและไทยเป็นประเทศเพื่อนมิตรที่มีความสัมพันธ์สนิทสนมมาตั้งแต่โบราณกาล จีนไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันนั้นไม่ใช่วาทศิลป์ทางการทูตที่ไพเราะ แต่ยังเป็นการพรรณนาการที่สอดคล้องกับความเป็นจริงด้วย ปีนี้ยังเป็นปีที่ครบรอบปีที่สิบของการสถาปนาความสัมพันธ์หุ้นส่วนรอบด้านทางยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับไทยด้วย ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้ ท่านมนตรีแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศหวังยี่ได้มาเยือนประเทศไทย ได้ได้บรรลุฉันทมติกับผู้นำของฝ่ายไทยว่าทั้งจีนและไทยนั้นจะพยายามแสวงหาแนวทางเพื่อไปสู่การก่อสร้างประชาคมระหว่างจีนกับไทยที่มีอนาคตร่วมกัน ข้าพเจ้าได้มารับตำแหน่งกงสุลใหญ่จีนประจำเชียงใหม่ในเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องด้วยการจำกัดของสถานการณ์โควิด ยังไม่สามารถไปเยี่ยมเยือนเขตอาณาซึ่งมี สิบสอง จังหวัดภาคเหนือได้ทั่วถึง แต่ทุกจังหวัดที่ข้าพเจ้าเคยไปมา และบุคคลทุกท่านที่ข้าพเจ้าเคยสัมผัสมา ต่างได้สร้างความประทับใจให้กับข้าพเจ้าว่าประชาชนชาวไทยนั้นมีน้ำใจไมตรีต่อประชาชนชาวจีน และประชาชนชาวไทยนั้นต่างมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะส่งเสริมความร่วมมือที่เอื้ออำนวยผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างจีนกับไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้าในสถานกงสุลใหญ่จีนประจำเชียงใหม่ ใช้ความพยายามของพวกเราเพื่อผลักดันให้ความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างประเทศจีนกับภาคเหนือของไทยนั้น ให้มีความสนิทแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นต่อไป ท้ายสุดนี้ ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ และเพื่อนมิตรจากวงการต่างๆ ในภาคเหนือของไทยที่ได้ให้การสนับสนุนกับกิจการงานของสถานกงสุลใหญ่จีนมาโดยตลอด ขอให้เราพยายามร่วมกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ไทยจีนได้สนิทแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นสืบไป และขอให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนไทยจงสถิตสถาวรจนชั่วกาลนาน ขอขอบคุณครับ